สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า รีพีทเตอร์ นะครับของ Motorola จี พี เก้าเก้าเก้า Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola GP เก้าเก้าเก้า Plus นะครับวิธี ตั้งค่า รีพีทเตอร์ มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาทำวิธีตั้งค่า รีพีทเตอร์ พร้อมกันนะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสมมุติค่าก่อนนะครับ อันนี้เป็นค่าสมมุตินะครับค่าสมมุติก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ ภาครับหนึ่งห้าสามเจ็ดสองห้า ภาคส่งก็คือ หนึ่งห้าสามหนึ่งสองห้านะครับเอาสองตัวนี้มาลบกัน ส่วนต่างก็จะได้หกร้อยนะครับนี่นะครับทีนี้เรามา ตั้งค่า รีพีทเตอร์ พร้อมกันนะครับ ทุกครั้งวิธีตั้งค่า รีพีทเตอร์ นะครับต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับก็คือ หนึ่งห้าสามเจ็ดสองห้า นะครับอ่ะเรามาทำพร้อมกันนะครับ หนึ่งห้าสามเจ็ดสองห้า นะครับกดเลยนะครับ หนึ่ง
One,
ห้า
five, three,
สาม เจ็ด
seven, two,
สองห้าอ่านะครับ
five.
นี่คืออ่าภาครับนะครับเสร็จแล้วนะครับให้ท่านกดเมนูเพื่อจะไปตั้งค่า offset นะครับอ่าอ่ากดเมนูครับปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นไอคอนหกเมนูนะครับหกละหกตัวนะครับก็คือให้กดเลือกเนี่ยครับลูกศรอ่าขึ้นลงนะครับเนี่ยครับเลือก
Menu.
อ่าเลือกตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับเลือกตัวแรกนะครับอ่าเลือกตัวแรกนะครับอ่าตัวแรกตัวนี้เลยนะครับรูปโลกเนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บอ่าเพื่อจะเข้าเมนูมันจะเป็นตารางเมนูหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ครับ แล้วก็ถอยลงนะครับอ่าถอยลงนะครับไปเมนู offset นะครับ เมนู offset ก็คือเมนูที่เก้านะครับเห็นไหมครับเมนูที่เก้า ได้เมนูที่เก้าแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่ามันจะใส่ค่าเห็นไหมครับอ่ามันจะใส่ค่าอ่าอันนี้มันหกร้อยอยู่แล้วอ่าถ้าเครื่องอ่าใหม่นะครับมันจะอยู่ที่ อ่าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แบบนี้นะครับศูนย์
Confirm.
ศูนย์ ศูนย์แบบนี้นะครับอ่าทีนี้ อ่าเราได้ค่า อ่าได้เมนูที่เก้าให้กดเมนูครับ ให้ใส่หกร้อยนะครับอ่าให้ใส่หกร้อยนะครับนี่ครับให้ใส่ตามนี้เลยนะครับส่วนต่างก็คือหกร้อยนะครับ อันนี้มันศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็ใส่ไปศูนย์ สองตัวเลยครับศูนย์ ศูนย์แล้วก็ใส่เลขหกครับปุ๊บอ่าหกศูนย์ ศูนย์นะครับเนี่ยครับ อ่าเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ
Confirm.
ต่อไปนะครับให้ถอยลงเมนูที่สิบนะครับ เอส เอฟ ที นี้ครับก็คืออ่าตั้งค่าบวกลบเมนูนี้นะครับอ่าตั้งค่าบวกลบเมนูนี้ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันนะครับอ่าได้ เอส เอฟ ที เมนูที่สิบแล้วให้กดเมนูครับปึ๊บ อันนี้มันเป็น off อยู่ให้กดลูกศรขึ้นนะครับอ่าอ่ามันจะเป็นนี่ sub มี add มี off นี่ครับมี สาม ค่าก็คืออ่า sub ก็คือลบนะครับอ่า add ก็คือบวกนะครับอ่านะครับอันนี้ก็คือปิดนะครับอ่ะทีนี้ผมจะแนะนำเป็นอ่า sub นะครับก็คือลบนะครับ ได้ sub แล้วก็คือกดเมนูครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยให้กด exit ออกมาครับ สังเกตนะครับอ่าเครื่องหมายลบมันจะอยู่ตัวข้างตัว H เห็นไหมครับอ่านะครับ อันนี้อ่ารับ หนึ่งห้าสามเจ็ดสองห้า นะครับ ส่งจะเป็น หนึ่งห้าสามหนึ่งสองห้า นะครับอ่าลองมากดส่งดูครับ ถ้าเราอ่าทำถูกมันก็จะเป็น หนึ่งห้าสามหนึ่งสองห้า นะครับอ่ากดเลยนะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ หนึ่งห้าสามหนึ่งสองห้า เห็นไหมครับ หนึ่งห้าสามหนึ่งสองห้า เนี่ยครับง่ายๆนะครับ วิธีตั้งค่า รีพีทเตอร์ เห็นไหมครับอ่านะครับอ่าทีนี้ผมจะมาอธิบายว่าอ่าทำไมถึงใส่ค่าลบนะครับอ่านะครับวิธีเลือกบวกลบให้ทำแบบนี้นะครับอ่าให้มาสังเกตตรงนี้นะครับอ่ารับมากกว่าส่งเห็นไหมครับ รับมากกว่าส่งก็จะเป็นลบนะครับกลับกันนะครับถ้าส่งมากกว่ามันก็จะเป็นบวกนะครับอ่านะครับทีนี้อ่าถ้าท่านอ่าใส่เข้าไปแล้วนะครับอ่าค่ามันไม่ลงตัวนะครับ มันยังกดไม่ได้นะครับอ่าวิธีให้ท่านตรวจเช็คก็คือว่า หนึ่งอ่าความถี่ท่านถูกต้องไหมรับถูกต้องไหมส่งถูกต้องไหมนะครับ แล้วเอามาลบเนี่ยถูกต้องไหมนะครับอ่านะครับสองก็คืออ่าดูอ่าบวกลบนะครับ ดูบวกลบนะครับ ถ้าบวกลบผิดค่ามันก็จะเปลี่ยนนะครับอ่าค่ามันก็จะเปลี่ยนมันก็จะไม่ได้นะครับอ่าให้ลองไปแก้ไขเรียงใหม่ตามคลิปที่ผมทำให้ชมนะครับนะครับ วิธีตั้งค่า รีพีทเตอร์ มันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ